九界生混沌，天修筑肉身，不灭的神魂，续约了心肠。谁铁起听着破天烟雨，百年风波。我不再沉睡，战魂云永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生无天劫破除，主宰这命数，让诸天，让黄泉，让万物还我盛世的孤独。我不再沉睡，战魂云永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生无天劫破除，主宰这命数，让诸天，让黄泉，让万物还我盛世的孤独。
เสินอู่เทียนจุน
ฮะ
นั่นคืออะไรกันนะ
อยู่ๆก็รู้สึกเวียนหัวมาก เจ้าหนุ่มข้าเห็นว่าเจ้าพอจะมีบุญจากไปแต่โดยดีเถอะ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ถึงตอนนี้ข้าได้ผนึกพลังยุทธที่ระดับอภิญญาขั้นสูงสุด แต่มดปลวกกระจ้อยร่อยเช่นเจ้าไม่สามารถสั่นคลอนได้
จะรับมือคู่ต่อสู้อภิญญาขั้นสูงสุดต้องใช้เคล็ดวิชาเสน่ห์กายโบราณขั้นสองแต่ข้ามีแค่หนึ่งขั้น
เอาแบบนี้หากภายใน10 ปีเจ้าไปถึงระดับอภิญญาขั้นสูงสุดข้าจะอนุญาตให้เจ้าติดตามข้าได้เป็นเด็กรับใช้บ้านสกุลเจียงเป็นยังไงล่ะ
สกุลเจียงเด็กรับใช้หรือ พวกเจ้าคู่ควรหรือ
มัวเถียงกับเขาอยู่ทำไม รีบพาเจียงเหมิงกลับถึงจะถูก
<laughs> ที่เจ้าพูดก็ถูก เฮ้ย
พลังกดดันรุนแรงใช้เคล็ดวิชาสนิทกายโบราณ การบำเพ็ญอาศัยพลังภายนอกพลังกดดันนี้ช่วยข้าฝึกบำเพ็ญพอดีเลยเฮ้ย มีความสามารถแค่นี้เองเหรอ
ในเมื่อเจ้ารนหาที่ตายข้าจะทำให้เจ้าสมปรารถนาเฮ้ย <laughs>
พี่เซียวเฉิน
กลายเป็นเถ้าถ่านไปซะเถอะไอ้มดปลวก
ฮะ
พลังอัศนีอัศนีเคลื่อนแปดดินแดน
เป็นพลังอัศนีที่รุนแรงใช้พลังอัศนีกายรุนแรง พลังอัศนีนี้กระตุ้นเห็นต้นกำเนิดวิญญาณของข้า <laughs> สวรรค์ช่วยข้าโดยแท้เลย
อะไรกัน ยังไม่ตายเหรอ เจ้าเด็กนี่มีฝีมือนี่
เป็นไปได้ไง
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พลังอัศนีเคลื่อนนิพพาน10 ทิศ จงสลาย
อัตยาน ตื่นขึ้นมาแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วระดับปรมาจารย์ก็เรื่องเล็กคิดจะผ่านด่านเคราะห์ง่ายเหมือนปลอกกล้วย ญาณกับผู้ฝึกยุทธรวมเป็นหนึ่ง เคลื่อนตามจิตนึกคิดราบรื่นทุกประการ อัตยานก็บำเพ็ญด้วยตัวเองได้สิ่งที่สำคัญกว่าคือผู้แข็งแกร่งที่มีอัตยาน ต่อให้กายเนื้อถูกทำลายก็ใช้อัตยานสร้างกายเนื้อใหม่ได้ หานเตาจักรพรรดิแห่งลัทธิมารก็เพราะมีอัตยาน แม้อยู่ในระดับจักรพรรดิก็สู้กับระดับปรมาจารย์ได้
คิดไม่ถึงว่าดินแดนเจินอู่จะมีเด็กเช่นนี้ น่าเสียดาย น่าเสียดาย ศิษย์น้อง เราไปกันเถอะ
ไม่ พี่เซียวเฉิน พี่เซียวเฉิน
ตอนนี้หลงรักเจ้าเด็กนี่หัวปักหัวปั๊ม แต่เมื่อเจ้าไปถึงสกุลเจียง เจ้าก็จะรู้ว่าผู้ชายที่ดีเลิศบนโลกนี้มีมากมาย ส่วนเซียวเฉินเมื่อเทียบกับพวกเราก็ต่างกันราวฟ้ากับดิน น้องสาว เจ้าจะต้องซาบซึ้งพวกเราแน่
ฮะ
พวกเจ้าคิดจะไปไหน อัศนีเล็กน้อยทำอะไรข้าไม่ได้
ไปไม่ได้เป็นแค่ระดับกายหยาบจะไปได้ยังไง
ท่านอาจารย์พูดไว้ไม่ผิด ในนวโลกามีเรื่องและคนแปลกประหลาด เจ้าเด็กที่อยู่ตรงหน้าคงไม่ยอมเกรงพลังอสนีบาต
ทวนจงมา เฮ้ยเจ้าหนุ่มเจ้าเก่งมากข้าประเมินเจ้าต่ำไปข้าใช้พลังเพียงครึ่งหนึ่งทำอะไรเจ้าไม่ได้ ทวนผู้พิชิตนี้เป็นอภิญญาที่สองของข้าเน้นการฆ่าข้าจะดูว่าครั้งนี้เจ้ายังจะต้านทานได้หรือไม่ กระบวนท่านี้สร้างจากอภิญญาดั้งเดิมระดับนินขั้นสามเจ้าหนุ่มไปตายซะ
มาได้ดีเลย หัดปีศาจสวรรค์ แม้หัดปีศาจสวรรค์เป็นระดับพระสุธาขั้น3แต่บัดนี้ก็เพียงพอแล้ว
ข้าได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ย เป็นแค่ดินแดนเจินอู แค่มดปลวกกระจ้อยร่อย แต่กลับทำร้ายข้าได้
นึกไม่ถึงเคล็ดวิชาสนิทกายโบราณหลอมกับอภิญญาจะแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้
ศิษย์พี่เขาดูไม่ชอบมาพากล วรยุทธ์ของเขาเกรงจะเป็นระดับพระสุธาอย่าโมซ่อนคมในฝักสังหารเขาแต่เนิ่นๆอย่าให้สถานการณ์เปลี่ยน
ระดับพระสุธาหายากแค่ไหน แม้แต่เจ้ากับข้าสองคนก็รู้วรยุทธ์ระดับพระสุธาแขนงเดียว
คิดไม่ถึงว่าเด็กที่อยู่แค่ระดับกายหยาบ จะรู้วิชาระดับพระสุธา
เจ้าหนุ่ม เจ้าเป็นใครกันแน่
เจ้าไม่คู่ควรที่จะรู้
หลายสิบปีมาแล้ว เจ้าเป็นคนแรกที่ทำร้ายข้าได้ ได้ตายด้วยน้ำมือของข้า เจ้าก็มีคุณสมบัตินี้แล้ว ไปตายซะ
เคล็ดวิชาทวนผู้พิชิตกระบวนท่าที่สอง
ให้ข้าได้ดูหน่อย ว่าเคล็ดวิชาสนิทกายโบราณที่หลอมกับอัตยานจะทำให้กายหยาบของข้าแข็งแกร่งได้ขนาดไหน
นี่มันเป็นไปไม่ได้ กายหยาบทำให้ทวนผู้พิชิตของข้าสะเทือน ต่อให้เป็นจักรพรรดิก็ไม่สามารถทำได้ ดูเหมือนว่าจะต้องออกท่าไม้ตาย
เจ้าคนนี้ต้องสังหาร
ช่างเป็นกายหยาบที่แข็งแกร่งเพียงแค่ขั้นที่สองก็รับการโจมตียอดฝีมือระดับอภิญญาได้ ดีมากเลย กายหยาบเช่นนี้ ข้าก็แสดงวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเทวโลกได้ หมัดสวรรค์วิเวก หมัดสวรรค์วิเวกมี7หมัดแต่ละหมัดจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มีเงื่อนไขที่สูงต่อกายหยาบ ข้าในอดีตต้องให้ถึงเคล็ดวิชาสนิทกายโบราณขั้น4ถึงใช้หมัดแรกได้ แต่ตอนนี้ เป็นแค่เคล็ดวิชาสนิทกายโบราณขั้นสองกายหยาบนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงหมัดแรกสถานฟ้าสะเทือนดิน
เฮ
เฮ้ย
้ย
แสดงศักดาซะยิ่งใหญ่
ตายซะเถอะ
เฮ้ย
หมัดสวรรค์วิเวกกระบวนท่าที่หนึ่ง ฟ้าดินวิเวก
当重生再临，人世破天际，热血撞破坚冰，一体决心，逆境险境，捍卫挚爱之名，八面伏击，不破我罢手独行。困兽的斗跳，我棘手，嘿嘿，别走，来来，看拳交红碎天地腐朽，不败，一路带火花雷鸣走。我不再沉睡，战魂云永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同身无天劫破除，主宰着命数，让诸天，让花去，让万物还我盛世的国度。